กลับมาพบกับช่อง NVz Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้มารีวิวรอบตัวรถของเรานะครับ เพราะว่าทุกอย่างของเราได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว กับโปรเจกต์รถคันนี้นะครับ ที่เราทำกันมายาวนาน เพราะว่าเราต้อง เอ่อ custom เองนะครับ <laughs> การ custom ของเรานี่ก็แค่ซื้ออะไหล่แต่งนะครับ แล้วก็มาติดตั้งเองนะครับ ด้วยความชอบส่วนตัวตรงไหน อยากได้แนวไหนก็จะซื้อมานะครับ ตามที่เราเคยรีวิวกันไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมาให้ เอ่อ เพื่อนๆดูนะครับว่ารอบตัวรถของเรานี้ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ โปรเจกต์สุดท้ายของเราก็คือนี่ครับ เบาะตัวนี้นี่เองนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่างานสวยมากนะครับ ประทับใจมาก แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ซ้อนได้นะครับตรงนี้ ตอนแรกมันเป็นเบาะเดิมนะ แล้วก็มันแหลม แฟนนี่จะนั่งไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะจิกตูดเนาะ เราก็นั่งมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นแหลมขึ้นมาอย่างเดียวนั่งไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เลยไปทำเบาะมานะครับ แล้วก็ดีไซน์นิดหน่อยนะครับ ว่าอยากได้เป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งร้านที่เราไปนี่ก็คือไม่ธรรมดานะครับ เป็นร้านตำนานนะครับ ก็คือว่าชื่อเสียงยาวนานนะครับ แล้วก็ทำให้กับแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อ ทั้งในทั้งต่างประเทศนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ อันนี้ผมมารีวิวปิดท้ายนะครับว่ารถหนึ่งคันนะครับ ที่ใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมไปมีอะไรบ้างนะครับ เอาดูรอบๆคันก่อนนะครับเพื่อนๆ มันก็มีลักษณะที่ว่าปนกันไปนะ คาเฟ่เรเซอร์ เรซซิ่ง <laughs> แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้มาไงเนี่ย <laughs> ครับ เป็นอกไก่นะครับ ของเรซซิ่งของยี่ห้อ ไม่แน่ใจ MSX มั้งครับ ผมไม่ได้รู้จักยี่ห้อนั้นเป็น เอ่อ การส่วนตัวนะ แต่ search หาใน Lazada Shopee นี่ก็มี ก็เลยซื้อมาติดตั้งดูนะครับ ก็จะมีคลิปที่เคยติดตั้งทุกๆชิ้นนะครับ ไว้แล้วนะครับ อ่ะ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันก่อนนะครับ ว่าเราจะตัวไหนกันดีนะครับ เอาตรงจุดเริ่มแรกของโปรเจกต์นี้เลยแล้วกันนะครับ ก็คือเราต้องการแฮนด์หมอบครับ เนี่ยแฮนด์หมอบนะครับ ก็คือเอาแฮนด์จับโช้คนะครับ ซึ่งตอนแรกนี่ก็หาซื้อมานะครับ แล้วก็คิดอยู่ว่าจะใส่ข้างบนหรือข้างล่างดีเลยเผื่อไว้เยอะหน่อยนะครับ สุดท้ายแล้วเราจบอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าตรงนี้ครับ ตรงยึดมันติดกับไอตัวเขาเรียกว่าอะไรดีอะตุ๊กตาเดิมของมันตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ส่วนต่อไปก็คือ แฮนด์นะครับไอตัวที่ติดกับแฮนด์แล้วกันไอตัวนี้ครับ ไฟ เอ่อ ปลายแฮนด์นะครับไฟเลี้ยวปลายแฮนด์ตัวนี้ก็ ติดตั้งไว้ตรงนี้ด้วยมันจะได้สวยงามเข้ากับไอตัวคาเฟ่ของเราแฮนด์หมอบตรงนี้นะครับ แล้วก็มากระจกนะครับกระจกมองข้างตัวนี้นะครับ เอาไว้ด้านบนด้านล่างก็ได้นะครับแต่ผมผมถนัดดูด้านบนมากกว่านะครับถ้าลงล่างอาจจะสวยอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวไว้ค่อยเปลี่ยนนะครับ แล้วก็อันไหนดี อ่ะแล้วก็ตัวนี้ครับโคมไฟหน้าตัวนี้ก็คือ แนะนำสุดๆเลยนะครับมันเป็นดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับก็ไม่ใช่มีแต่เม็ดข้าวโพดนะครับ ด้านตรงกลางเนี่ยครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับตัวนี้จะเป็นตัวแพงหน่อยนะครับ แล้วเป็นดีไซน์ใหม่เนาะรุ่นใหม่แล้วกัน ส่วนตัวครอบเนี่ยครับเขาเรียกว่าอะไรเดียโคมเนาะโคมที่เอาไว้ครอบกับตัวไฟ แอล อี ดี เนี่ยมันแยกชิ้นกันนะครับ ตัวนี้นี่ก็สั่งมาพิเศษเหมือนกันกว่าจะหาดีไซน์นี้ได้นานมากนะครับแต่ตอนนี้น่าจะมีขายเยอะละมันจะเป็นลักษณะที่เว้าเข้าไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาไว้เก็บสายไฟตรงตูดตรงแหลมๆตรงนี้นะครับ แล้วก็มีกรอบด้านหน้าด้วยนะครับกรอบด้านหน้านี่ก็คือแบบ คืองานเขาดีมากนะครับแต่แต่ราคาสูงหน่อยนะครับ แล้วก็ที่จะต้องซื้อคู่กันมาก็คือตัวนี้หูจับนะครับ หูจับนี่แล้วแต่รุ่นนะแต่ว่า ต้องดูด้วยว่ามันเข้ากับโชคสามสิบสองมิลด้วยหรือเปล่านะครับผมเลยต้องเดาสุ่มซื้อตัวนี้มา เพราะว่ามันสามารถปรับระยะได้เยอะนะครับ อ่ะ แล้วมาอีกส่วนหนึ่งครับ พอเราเปลี่ยนโคมตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมีการเขาเรียกว่าขยับ ตำแหน่งนะครับของหน้าปัดเรือนไมล์ใหม่ นะครับเดิมมันไม่ใช่แบบนี้นะครับเพื่อนๆมันจะเป็นมงกุฎอยู่สามอันเนาะ ซึ่งผมมองว่าจากโรงงานมาเนี่ยมันทำให้ ดีไซน์ด้านบนมันสูงไปหน่อยนะครับผมเลยต้อง ทำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือจับ เปลี่ยนก็คือใช้อะไรเดิมทั้งหมดนะครับแล้วก็มีขายึดเพิ่มเติมขึ้นมาแค่สองอันเองนะครับแบบนี้นะครับ ขาคล้ายๆตัว L ตัว Z ตรงนี้ครับสองข้างนะครับ เพื่อจับมันแล้วก็ใช้ตัวนี้ครับเดิมของมันนะครับก็พลิกกลับด้านขึ้นมาจากบนลงล่างนะครับ กลับด้านกันขึ้นมาอันนี้โลโก้แบทแมนไม่เกี่ยวนะครับ เอานี้เอาไว้ปฏิบัติการตอนกลางคืนนะครับ ส่วน เขาเรียกว่าอะไรดี วิธีการนะครับอาจจะดูในคลิป ตอนติดตั้งได้นะครับอันนี้ แล้วก็ส่วนไมค์เนี่ยครับผมเลื่อนมาไว้ตรงข้างล่างนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้แหละที่มันเป็นปัญหานะ <laughs> ถ้ามันอยู่ข้างบนนะครับมันจะไม่สวยนะครับเพื่อนๆมันจะดูแบบ โดดออกมาเป็นก้อนหนึ่งเลยนะครับเอาไว้อันเดียวก็ไม่สวยนะครับเพราะว่าระยะมันเยอะเนาะ จริงๆสักครึ่งอันน่าจะสวยนะครับแต่ตัดไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะไม่ เราไม่ใช่มีเครื่องมืออะไรมากมายนะครับก็เลยย้ายมาไว้ตรงด้านล่างครับซึ่งมันพอดีนะครับผมว่า หรือว่าเพื่อนๆมีร้านไหนที่สามารถยึดกับตัวคานตรงนี้นะครับเรายื่นออกมาอันนี้ก็จะโอเคนะครับแต่นี่ผม adapt apply เอาจาก อ่า ตัวเหล็กยึดอะไรเงี้ยครับ มันก็เลย ได้ตามตามพอพอไปพอไปได้แล้วกันนะครับ ตัวไหนอีกอะ แล้วตัวต่อมาก็เป็นทะเบียนละ ทะเบียนตัวนี้ก็คือเราใช้ตัวจับ เนี่ยครับ เราใช้หมุด ตัวที่จับไอตัวล้อเนี่ยครับ ก็เป็นตัวยื่นออกมานะครับ แล้วก็ มีการเดินสายไฟด้วยครับ ซื้อตัว แอล อี ดี ไฟมาติดตั้งตรงนี้ด้วยครับ เพื่อส่องสว่างตรงนี้นะ แต่ไม่แน่ใจว่าจ่าเขาจะผ่านหรือเปล่านะ ยังไม่เคยเจอสักจ่าเลยครับ เราวิ่งแค่ ในในซอยแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปเซเว่นปากซอยแค่นี้ นะครับ แต่อยากได้อารมณ์ฮาร์เลย์ครับ เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ไฟติดท้ายเนี่ยครับ ตัวท้าย U นะ จริงๆ รถรุ่นนี้มันทำมาเดิมอยู่แล้วครับ มันไม่ต้องได้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรเลย ถ้าเพื่อนๆอยากเดิมๆอะครับ ไม่ต้องทำมากก็ แปะเอานะครับ อย่าไปคิดมาก ตอนกลางคืนไม่เห็นนะครับ มันก็เนี้ยบของมันอยู่ตามนี้นะ ก็ก็เห็นติด สาม เอ็ม ประมาณเนี้ยครับ ส่วนก่อนเดิมครับ ผมไม่ได้ติดกระเป๋าเนาะ ดังนั้นผมจะติดเนี่ยครับ เอาไฟปลายแฮนด์ตรงนี้ครับ มาติดเพื่อเป็นไฟเลี้ยวนะครับ แต่ถามว่าต่อไอตัวเนี้ยครับ ไฟเส้นตรงนี้มันมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวแล้วนะครับ ดังนั้นไม่ไม่มีปัญหาครับ เรื่องเรื่องไฟส่องสว่างเนาะ ก็จะกระพริบเห็นอยู่เหมือนกันนะครับ เรือนๆอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ แล้ว อันไหนอีกอะอ่ะ มาตัวนี้ครับ กระเป๋านะ กระเป๋านี่คือ ราคาโคตรจะคุ้มนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะ ใส่ ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ข้างละห้าหกถุงนะ เนี่ยครับ ใส่ได้สองข้างนะครับ ซึ่งมันเป็นตัวที่ราคาไม่แพงนะ พี ยู ก็ธรรมดานะครับ สามสี่ร้อยนะครับ ลองดูหาดูนะครับ ว่าร้านไหนขายถูกนะครับ ดีไซน์ก็แล้วแต่เราจะชอบนะครับ แต่เราแต่ผมชอบดีไซน์นี้เนาะ เรียบๆธรรมดา ใช้งานได้จริงเนาะ เสียเวลาเข้าเข็มขัดหน่อย ใครหารุ่นที่แก๊บแก๊บแก๊บอย่างนี้ได้ก็โอเคนะครับ มาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ค่อยได้รีวิวนะ เพราะว่ามันเป็นการซื้อมาแปะเลยนะครับ จริงๆมันเป็นสติกเกอร์ครับ Ryuka อยู่ตรงนี้นะ เป็นเส้นอยู่ น่าจะ ตัวบอกซีซีมาครับ แต่ผมอยากให้มีอารมณ์แบบ ดำขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เพราะรถมันลายเกินไป มันจะไม่สวยนะ ผมชอบโซนดำ โทนสีดำๆนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวคงจะต้องลอกออกนะครับ หาอะไรมาแตะมา โลโก้อะไรมาแปะ น่าจะจบ ใส่ไว้สองด้านเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ใส่ตำแหน่งนี้ครับ แต่ผม เอามาจากรถรุ่นอื่นนะครับ แล้วก็มาแปะไว้แทนตรงนี้นะ แล้วแต่เราจะ adapt เนาะ อันนี้ก็สวยดี มาถึงโจทย์ที่สำคัญและยากมากนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ เรียกว่าอกไก่นะครับ เนี่ยครับ ถามว่ามันยึดได้ไหม ยึดได้นะครับ แล้วก็ มายึดตรงฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ผมใช้อะไรเดิมๆของมันทั้งหมดเลยนะครับ แต่ตอนแรกครับ ตัด ตัดแล้วมันไม่สุดนะ พอมันสัมผัสความร้อนนะครับ มันก็เลยละลายติดตรงนี้เนาะ แต่ถามว่าขูดออกได้ไหมก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดมันนะครับ ก็ตัดเฉือนเยอะอยู่เหมือนกันครับ แล้วก็ต้องหลบช่องตรงนี้ด้วยครับ หลบท่อนะครับ ถ้าใครเลือกรุ่นนี้นะครับ ก็ต้องตัดอย่างที่ผมทำนะ เนี่ยก็เว้นระยะท่อไว้นะครับ อ่า ประมาณนี้ หมดหรือยัง อันนี้ถือว่าเป็นของแต่งหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> พวงกุญแจนะครับ ดำๆหนังๆนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เดี๋ยวหาโลโก้ติดสวยๆมามาติดมาติดอาจจะช่วยได้นะครับ ก็จะลงตัวอีกแบบหนึ่งนี่ก็ประมาณนี้ครับ ลงตัวสำหรับผมแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เอาเป็นว่ารีวิวให้เห็นกันสั้นๆนะครับ ว่ารถคันนี้มีแต่งอะไรไปบ้างนะครับ อ๋อ อันนี้สำคัญนะ ยังไม่ใช่ไฮไลท์ <laughs> ของเรื่องของความสวยงามนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆติดเหมือนผมเนี่ย เขาเรียกว่าไง ยังพอที่มันจะสวยไปกับรถได้อะ ลองดูนะครับ อันนี้มันจะไม่ค่อยโดดนะ ถ้าเพื่อนๆไม่สังเกตตะกี้นะ อะไรปุ่มแดงๆนะ เนี่ยฮะ มันเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับวางโทรศัพท์นะครับ สุดยอดไม่พอนะครับ นี่ครับ ชาร์จได้ด้วยนะครับ ห้าโวลต์หรือจ่ายสองแอมป์นะครับ เปิดมาปุ๊บเนี่ยครับ นี่มันจะมีพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ไม่พอนะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดไฟสามารถมีไฟแจ้งสถานะได้นะครับ ว่ามันต่อกับไอตัว เอ ซี ไอไม่ใช่ ไอตัวแบตเตอรี่อยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเปิด อ่าเขาเรียกว่าอะไรดี ให้เปิดให้ดูแล้วกัน อ่ะ ตรงนี้นะครับ นี่ เออ ลืม ลืมบอกไป นี่สุดยอดไฮไลท์เลยนะครับ ผมย้ายกุญแจนะ เปลี่ยนตำแหน่งมันนะครับ ก็ยึดเอานะครับ กับแต่นะครับ ทำขา L มา แล้วก็เอามันลงมานะครับ ตามสายนี้ คือมันอยู่ข้างบนไม่ได้แล้วแหละ มันไม่มีที่แล้ว และตรงนี้มันเป็นตำแหน่งของสุดยอดรถมอเตอร์ไซค์ cruiser นะ <laughs> Harley Davidson นะ ไม่ใช่ cruiser ป่ะไม่รู้ โอเคนะ นี่เราเปิดนะครับ เพื่อจะ test นะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ นี่ไฟสถานะขึ้นหรือเปล่า พอดีมันตอนเช้านะครับ อ๋อ ยังไม่ขึ้น เพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดสวิตช์มัน อ่ะ เห็นไหมครับ ตัวเล็กๆนี่ ขาวๆนี่ โอเค นี่ครับ พอผมเกี่ยวมาด้านซ้ายปุ๊บนี่ เห็นไหมครับ มันจะบอกว่า เออ พร้อมชาร์จแล้ว มีไฟละเงี้ย แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วเราก็ต้องปิดนะครับ ก็เอานิ้ว เอานิ้วเขี่ยตรงขาวๆตรงนี้ครับ อ่ะปิดกัน อ่า นี่นะครับ ปิดแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้มันเขาเรียกว่าอะไร น้ำเข้า แมลงเข้า เข้าไปอุด ยัดมันนะครับ นี่สุดยอดไหม แค่นี้นะครับ ของเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องให้มันสวยนะครับ นะ มองเข้ามานี่เนียนๆนะครับ ดำๆแดงๆนิดหน่อย โอ้โห เมื่อกี้ลืมรีวิวเปิดตัวไฟให้ดูนะครับ นี่คือโหมดแบบแค่ขึ้น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ แค่เปิดกุญแจนะครับ ก็จะเห็นเป็นไฟสีส้มนะครับ จริงๆเราเลือกได้ครับ ให้มันแสดงเป็นสีขาวก็ได้ แล้วแต่เราต่อสายไฟนะครับ มันจะมีให้สองสีนะครับ แต่นี่ผมต่อสายไฟสีส้มไว้นะครับ มันจะได้เท่นิดนึงนะ มันแปลกดีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ลืมเปิดไฟให้ดู ไหนๆก็ไหนๆละ สตาร์ทให้ฟังนะครับ เพราะว่า เออ ท่อก็ไม่ใช่ท่อเดิมด้วยนะ ลืมไป มันอะไรหลายอย่างมากเลยนะครับ เปลี่ยนไว้เนี่ย ท่อนี้เป็นท่อ Legend นะครับ จี พี เอ็กซ์ นะครับ Legend สองร้อย นะครับ ตอนแรกเขาบอกว่าจะเอาสีดำหรือจะเอาสีสแตนเลสครับ เดี๋ยวแต่ได้แต่ผมไม่ไม่คิดว่าจะแต่งรถโทนดำเงี้ยครับ ก็เลยเอาสแตนเลสตามเดิมก่อนนะครับ มันจะได้ลิงก์กับไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะตัวนี้ก็ซื้อมานะครับ เป็นของ Legend เหมือนกันนะครับ ก็ซื้อแล้วปุ๊บหาจุดยึดออกเชื่อมใหม่ แตะกับโครงสร้างมันแล้วก็ใช้ยึดตัวนี้นะครับ แต่ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้องตัดหูเดิมนะครับ แล้วก็เพื่อจะขยับยึดมา เนี่ยครับ ให้มันเข้ารูเดิมให้ได้นะครับ อันเดิมๆผมไม่แน่ใจมันอยู่ตรงไหน ตัดจากตรงนี้มามั้งครับ แล้วก็ร้านท่อเขาก็เชื่อมให้ใหม่นะครับ อันนี้เป็นตัวนี้นะ ซึ่งท่อมันจะไม่ลั่นเหมือนเดิมละ ของเดิมนี่เกินไป วินมอเตอร์ไซค์นี่เครื่องนะครับ แล้วบางทีนี่เกียร์ว่าวอีก โอ้โห เร่งซะ เขาคิดว่าเบิ้ลใส่อะครับ นะ โอเค สตาร์ทให้ฟังก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นเสียงแบบเดิมๆของท่อตัวนี้นะครับ ไม่ได้แต่ง ไม่ได้ผ่านะครับ ใครอยากได้ก็ประมาณนี้นะ ทุ้มๆหน่อย อืม ก็ไม่ได้ล่อตำรวจเยอะแยะอะไรนะครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ฟังเบาๆนะครับ ประมาณนี้นะ ฟังเสียงรอบๆนะครับ เดี๋ยวต้องปิดละอ่า อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะ เดินเบา อ่า โอเคนะครับ อันนี้ปิดก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรบกวน เพื่อนเพื่อนบ้านเนาะ ส่วนไฟตรงนี้ครับ เรือนไมล์นี่ผมก็แกะเปลี่ยนนะครับ มันก็มีคลิปอยู่เหมือนกัน ไฟตรงนี้ครับ เปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ ก็ถอดไม่ยากครับ ลองดูในคลิปได้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยน แต่ไฟมันจะไม่สีมันจะไม่เท่ากันนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ดู พอดีหลอดนี้น่าจะฟ้าอย่างเดียว หลอดนี้นี่เดิมมันจะมีสีขาว ผมเลยเพิ่มสีฟ้าเข้าไป มันเลยผสมกันนะ โอเค มีอะไรอีกอะ อันนี้เป็นแม่เหล็ก เอาไว้ติดอะไรดี เอาไว้เอามือถือวางตอนเติมน้ำมัน เสร็จแล้วเนาะ เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็วางแล้วก็จ่ายตังค์ได้นะครับ แล้วก็แปะตรงนี้ก็ได้ ติดตรงนี้ได้ครับ เออ ลืมไป ฟังก์ชันมันเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เรากางแบบนี้เลยนะครับ แล้วพอเราเอามือถือวางลงไป ปุ่มแดงเนี่ยครับ กดปุ่มแดง แหม มันก็จะงับนะครับ แล้วก็จะมีร่องตรงนี้ด้วย กระแทกยังไงก็ไม่หลุดนะ ผมลองวิ่งมาเป็นร้อยละนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ลง หลุมแบบรุนแรงมาก แบบสาย เอ็กเวนเจอร์ นะ อันนั้นก็ ไม่ ไม่ ไม่ว่ากันนะ ไม่รู้อะครับ ถึงจะยังไง มา สุดท้ายเรือธง เออ ไม่ใช่เรือธง <laughs> สุดท้ายไฮไลท์ของเราครับ เบาะนะครับ นี่ผมว่าถ้ามีเบาะสวยๆสักอันนะครับ มันทำให้รถเราดูเปลี่ยน ดูมีราคาขึ้นไปเลยนะครับ อย่างชื่อคอนเทนต์ของเรา ตอนนี้นะครับ ที่รีวิว แต่งรถยังไงให้ ดูเหมือน จากราคาหมื่นกว่าบาทเป็นรถราคาเป็นแสนนะครับ จริงๆนี่ ผมลอกโลโก้ลอกรุ่นออกนี่ไม่ให้ใครรู้จักนี่วิ่งเนียนๆนี่ เขาอาจจะทักว่ารถคันนี้นี่ราคาหลายแสนก็ได้นะครับ มันอยู่ที่เราแต่งให้มันดูออกมาแพงนะ จริงๆราคาไม่สำคัญหรอกครับ อันนี้พูดเพื่อว่ามันเป็นมูลค่าทางใจของคนที่ใช้มากกว่านะครับ กำลังจะบอกเพื่อนๆว่ารถราคาประหยัดนะครับ มันก็สามารถแต่งให้มันดูสวยดูงามได้นะครับ โอ้โห มีคนเชียร์อยู่ข้างๆด้วยครับ เสียงทะลุทะลวง น่าจะจบครบหมดแล้วมั้งครับ อ๋อ เดี๋ยวผม เปิดไฟ ให้ดูระบบ เขาเรียกว่า อ๋อ เปิดอยู่แล้ว เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ นะ ท้ายนี่ก็จะมีอยู่แล้วนะครับ เป็นเส้น แอล อี ดี แล้วก็มีไฟซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ปลายแฮนด์ใช่ไหมครับ ถ้าดูจากด้านหลังมาก็จะเห็นสามจุด อ่า ได้อยู่ อ่ะ ลองไปอีกทางหนึ่ง อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นอารมณ์นี้นะ โอ้ ก็ไม่ธรรมดานะ นี่ผมแต่งหมดไปเท่าไหร่เนี่ย ผมว่าหลักพัน ไม่แน่ใจ ไม่น่าจะถึงหมื่นนะครับ เพราะทุกชิ้นนี่คือดูมาแล้วว่าร้านไหนถูกประหยัด ไม่ถูกมาก ไม่เอาสุดนะครับ เพราะว่าสุดมากก็ไม่ดี เดี๋ยวร้านไม่มีความน่าเชื่อถือซื้อมาก็ กลัวได้ของไม่ดีนะครับ ส่วนใหญ่เราซื้อมาจากเมืองนอกทั้งนั้นเลย ประเทศไชน่านะครับ เราซื้อผ่าน Lazada เนาะ ก็ได้ของทุกชิ้นแล้วกันนะครับ ตามที่รีวิวไปนะครับ โอเคครับ วันนี้คลิป อาจจะยาวไปนิดนึงนะฮะ จริงๆจะพูดสั้นๆเนาะ แต่ของแต่งมันเยอะไปหมดเลย ยังไงก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เพราะว่า ก็ใช้เวลายาวนานนะครับ กว่าจะได้มาจบอยู่ประมาณนี้นะ โอเค หากชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับ ถ้ามีคอนเทนต์ดีๆนี่ผมจะลง เอ่อ ให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะ แล้วก็ไปเปลี่ยนอะไรใส่อะไรมาก็ พยายามจะทำคอนเทนต์ลงไป เอ่อ สะสมไว้ในช่องเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็แวะมาชมครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ช่อง NVz Channel นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ